สวัสดีค่ะ ครูพี่ตุ้มปาฏิหาริย์แห่งชีวิตลูก ครูมาแป๊บหนึ่งนะคะ อยากมาขออนุญาตมาแป๊บหนึ่ง กับวันนี้คอนเทนต์พิเศษค่ะ คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ครูไม่ได้ติดไมค์นะลูกนะ ไมค์ครูอยู่ในโรงงานลูก สวัสดีแอสสวัสดีคุณพรสาค่ะ สวัสดีทุกคนลูก สวัสดีค่ะครู ครูมาครึ่งชั่วโมงนะลูกนะ เพราะว่าเดี๋ยวเรามีนัดเจอกับพี่พินตอนทุ่ม 45นะลูกเนาะ ในกลุ่มปิดเนาะสำหรับใครก็ตามที่เป็นสาวๆ 4L เนาะ สวัสดีคุณเล็กคุณวันฤดีค่ะ คุณจุนค่ะ ปีนกสวัสดีลูก ครูเปิดเพลงน้ำไหลให้พวกเราฟังอีกแล้ว ค่ำแล้วนะลูกนะครูก็เลยรู้สึกว่าพวกเราอาจจะอยากคูลดาวน์ไหม <laughs> ธนภัทรสวัสดีค่ะ คุณนุ่ม คุณอรุณสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ คุณพรทิพย์สวัสดีค่ะ ครูทำเสียงประมาณนี้หนูได้ยินครูชัดเจนไหมคะ ได้ยินครูชัดเจนไหมลูก ครูไม่ได้ติดไมค์นะ ไมค์ครูอยู่ในโรงงาน แล้วครูก็ขี้เกียจไปละ ขี้เกียจไปเปิดโรงงานละโค้ชอันเนื้อสวัสดีค่ะ สวัสดีคุณโสภา สวัสดีคุณพรทิพย์ ทุกคนเลยลูกมา วันนี้ครูจะเล่าถึงเรื่องเราไม่พูดเขาเรียกอะไรเราไม่เกินเยอะนะ วันนี้ก็คือใช้เพลงนี้มาเพื่อครูดาวพวกเราด้วยนะคะ อ้อยใจคุณโสภาอ่ะชัดค่ะโอเคนะคะ ถ้าชัดแล้วครูไปเลยนะลูกนะ โอเคค่ะ22คนละครูมาแป๊บเดียวเพราะฉะนั้นครูจะไม่พูดเยอะไม่พูดยาว เดี๋ยวมันจะยาวไป มาครูจะบอกแบบนี้ลูกว่า พวกเราอยากรู้ไหมพวกเราอยากรู้หรือเปล่าว่าคุณสมบัติของพวกเราเนี่ยกำลังเข้าใกล้คนสำเร็จหรือยัง อยากรู้ไหมลูก เฮ้ยคิดถึงครูค่ะชัดค่ะ เสียงน้ำไหลดีจังครู ครูลืมเปิดแอร์พ่อแมงพ่อมึงแม่มึงอ่ะเปิดแอร์นิดนึงนะลูก ก็ว่าอยู่เปิดไฟสบับ3ดวงนะคะ เพื่อให้ไลฟ์สว่างนะคะ แต่ลืมเปิดแอร์ สวัสดีคุณจิราพรอ้อยใจด้วยนะลูกนะไปกูไปแล้วนะอ่ะวันนี้หัวข้อมีคอนเทนต์เยอะแยะ แต่ว่าขอเอานิดเดียวนะลูกนะอ่ะทุกคนค่ะครูจะให้พวกเราเช็ดนะคะ เบาไปนิดหน่อยค่ะครูชัดค่ะ ไม่เบาแล้วไหม พยายามเร่งเสียงนิดนึงนะคะ หรือครูจะเอา โทรศัพท์มาใกล้ครูนิดนึงพ่อมึงแม่มึง อีลูกอีหลานมันจะไปเฮือครูเจ็บคอนะอยากรู้ค่ะ อันนี้ก็เตอร์ครูมาฮัน <laughs> เราอยากรู้ไหมลูกว่าเราอ่ะเป็นมีบุคลิกในเขาเรียกอะไรอยากรู้มากค่ะ อยากรู้ไหมว่าเราอ่ะมีบุคลิกภาพที่เขาเรียกว่า เริ่มจะเป็นคนสำเร็จหรือยังกทมชัดเจนโอเคเยี่ยมนะคะ เพราะมาให้บดีก็ได้ยินอยู่เนาะ ให้เราเช็คตัวเองแบบนี้ลูกว่า เช็ค บุคลิกภาพตัวเองนะลูกนะเช็คบุคลิกภาพตัวเองก่อนนะอยากรู้ครับเยี่ยมนะคะ ครูไปอ่านหนังสือของโทนี่โรบินหนูทุกคนรู้จักโทนี่โรบินไหมลูก โทนี่โรบินนะคะเสียงชัดโอเคครูไปยาวแล้วนะรู้จักโทนี่โรบินไหมโทนี่โรบินเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจซึ่งเขาเป็นไอดอลครูพี่ตุ้มค่ะครูพี่ตุ้มอ่านหนังสือเขาเยอะมากฟังหนังสือเสียงเขาก็หลายเล่มนะคะเขามักจะมีคำพูดว่า เวลามีหนึ่งคนเดินมาเนี่ยเขารู้เลยว่าบุคคลคนนี้จะประสบความสำเร็จในชีวิตหรือจะล้มเหลว เขารู้ ผมใส่หูฟังแล้วครับเยี่ยมยังไงก็ได้ให้สู่เขาได้ยินครูโอเคก่อน <laughs> ไม่ครูรู้ไปอ่านอีกหลายแหมอ่านอยู่ในโรงงานนะคะเขาบอกว่าให้เช็คบุคลิกภาพของตัวเองลูก ว่าหนูเป็นคนที่มีบุคลิกภาพอย่างไรนะบุคลิกภาพของคนที่สำเร็จคือหนึ่งจะต้อง มั่นใจในตัวเอง ทุกคนถามตัวเองสิลูกว่าตอนนี้หนูมั่นใจในตัวเองหรือเปล่า วันนี้เจี๊ยบทานฟอร์มรู้สึกโคตรทรงพลังมากค่ะมันลีอยู่ในอกค่ะนั่นแหละเรากำลังจะเปลี่ยนผลลัพธ์ ถามตัวเองสิลูกว่าหนูมีความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่าข้อแรกเลย มั่นใจอะไรบ้างคะมั่นใจในทุกสิ่งทุกอย่างมั่นใจในการลงมือทำทุกอย่างเลย ลองถามตัวเองสิคะ ว่าหนูมีความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่า อ่ะข้อแรกเลย มั่นใจค่ะครูไหนทุกคนตอบครูหน่อยหนูรู้สึกว่าหนูเป็นคนมั่นใจไหมคะลูก มั่นใจทางการเงินค่ะแล้วหนูไม่มั่นใจทางด้านไหนลูกพรทิพย์ หนูต้องเช็คตัวเองและถามตัวเองว่าหนูมีความมั่นใจในตัวเองหรือเปล่า มั่นใจด้านไหนบ้างคะ บุคลิกภาพของตัวเองอะดูมั่นใจไหม เขาเรียกอะไรอกผาย อกผายนะไหล่พึงหน้าตึง นมตั้งผู้ชายนมตั้งไม่ได้นี่หว่า เวลาเดินมาลูกเดินมาแบบนี้หรือเปล่า อันนี้คือบุคลิกภาพของคนที่ไม่พร้อมประสบความสำเร็จเขาจะตัวงอลูกงอไหล่ ตัวงองอไหล่แล้วก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจรู้สึกฉันเป็นตัวเล็กตัวน้อยค่ะ มั่นใจค่ะ ต้องกล้าตอบนะเมื่อไหร่ที่เรากล้าตอบว่าเรามั่นใจในตัวเองเรากำลังเขาเรียกอะไรมีบุคลิกภาพของการเป็นผู้นำละ อกผายไหล่พึง ภาษากายดีไหมคะ มั่นใจในทุกๆด้านค่ะเยี่ยม มั่นใจค่ะครูมั่นใจทุกอย่างครับครูจะบอกว่าบางคนมั่นใจในบุคลิกภาพของตัวเองนะลูก มั่นใจในบุคลิกภาพตัวเองหมายความว่าฉันก็แบบว่าบางคนเป็นนักกีฬาเนาะอกผายไหล่พึงหน้าตึงคอตั้ง บุคลิกภาพดีเป็นคนออกกำลังกายบ่อยก็อาจจะมีบุคลิกภาพที่ดีแต่ในใจเขาอะมันเป็นตัวเล็กตัวน้อยมันไม่มั่นใจในตัวเองอะมันก็เลยทำให้บุคลิกภาพเขาหงอค่ะ อกเขาไม่ตึงเขาไม่กล้าบอกใครว่าเขาเป็นคนเก่งเขาเป็นคนเจ๋งเขาเป็นคนแจ๋วนี่มันคือความรู้สึกข้างในอะลูก ที่มันอยู่ข้างในเขาคือเขาบอกว่าเขาไม่มั่นใจในตัวเองเลยเวลาเดินค่ะเวลา เขาเรียกอะไรภาษามือสายตาท่าทางอารมณ์ความรู้สึกเวลานะคะเขาบอกว่าแอนโทนีโรบินเขาบอกแบบนี้ว่า เวลาเขาเห็นหนึ่งคนเดินมาเนี่ย เดินแบบน้องแงน้องแกะน้องน้องแกะน้องน้องแกะน้องอะไรนะลูกอะไรน้องแกะนะ มั่นใจสุดๆไปเลยค่ะโอ้เยี่ยม คนที่จะประสบความสำเร็จเช็คตัวเองง่ายๆว่ากูนี่แม่งเข้าใกล้ความสำเร็จหรือยังวะหนึ่งค่ะดูเลยว่าตัวเองเดินเนี่ยเดินยังไง ครูพี่ตุ้มเป็นคนหนึ่งนะลูกนะ เวลาเดินน่ะมีใครเดิน เดินตามครูไม่ทันครูเป็นคนเดินไวมากขาสั้นมึงแม่มึง แต่ความมั่นใจของครูมันไม่รู้จะบอกใครยังไงว่ากูแม่งโคตรมั่นใจในตัวเองอะ ครูเดินไวแซงชาวบ้านบางคนผู้ชายขายาวนะลูกแต่ครูก็จะแซงเขาเรื่อย <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรเดินกับใครก็ช่างอะเผลอแป๊บเดียวครูไปอยู่หน้าเขาแล้วเดินไว อกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งมั่นใจในตัวเองเสียงดังอ้าวครูเกี่ยวเหรอคะเสียงดัง ไม่ต้องเสียงดังในแบบครูพี่ตุ้มก็ได้แต่ทุกคำที่พูดอ่ะมันไม่โลเลไม่มันไม่โลเลมันไม่ลังเลมันเปล่งเสียงไปด้วยความมั่นใจอ่ะ แก้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยรัตนาพรเป็นไงบ้างลูกอะไรดูพลังเสียงที่ครูใช้สิครูมั่นใจไหมลูก หนูก็เหมือนกันครูคะเราฝึกได้ไหมคะได้ทำไมจะฝึกไม่ได้ ฝึกความมั่นใจของตัวเองค่ะฝึกเดิน ใคร ที่คิดว่าตัวเองเดินเร็วบ้างอ่ะใครที่คิดว่าตัวเองเดินเร็วบ้าง ฝึกเดินไม่ใช่เดินเฉยๆนะแต่ฝึกค่ะบุคลิกพวกนี้มันฝึกได้และที่สำคัญครูกำลังจะบอกว่ามันขึ้นอยู่กับคลื่นนะคะคลื่นความมั่นใจของตัวเองอะเรามีการเคารพตัวเองหรือเปล่าขอบคุณตัวเองซาบซึ้งในตัวเองรักตัวเองหรือเปล่านะคะครูจะไม่สอนซ้ำเรื่องการ affirmation เนาะโปรแกรมจิตตัวเองตอนเช้าโอเคไหมคะหนึ่งนะคะเราอยากจะมีความมั่นใจแบบนี้ต้องไปนะคะฝึกโปรแกรมตัวเองตอนเช้าฉันเป็นคนมั่นใจฉันเป็นแข็งแกร่งฉันเป็นคนทรงพลังฉันเป็นคนคิดบวกฉันเป็นคนบุคลิกภาพดีแบบนี้ค่ะเมื่อไหร่ที่เราบอกตัวเองแบบนี้เราจะกลายเป็นคนทรงพลังเพราะว่าพลังมันเกิดจากความมั่นใจในตัวของเราข้างในสองฝึกเดิน อ่ะไม่ต้องเดินเร็วก็ได้แต่ขอให้จังหวะในการก้าวเดินอ่ะมันเต็มไปด้วยความมั่นใจชับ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  ไม่ใช่น้องเน่น้องน้องอะไรน้องอะไรเนี่ยน้องเนงน้องแกะน้องลิงน้องแกะน้องแบบว่าโอ้โหแบบเดินแบบ ตะต่อนยอนแล้วเกินอะไรเงี้ยมันชีวิตมันอ้อยส้อยมันทำให้ดูไม่มีพลังเวลาหนูเดินแบบไหนอ่ะชีวิตหนูก็จะเป็นแบบนั้นเนอะไหมลูก มันเต็มไปด้วยความไม่มั่นใจอ่ะ โตก็เดินเร็วเหมือนกันค่ะ ฝึกความมั่นใจตัวเองใช่ ถ้าใครที่เป็นคนเดินเร็วนะหนูเข้าขั้นแล้วนะลูกนะไม่ใช่เดินแบบเอื่อยเฉอยทอดน่องไปเดินชมวิว ครูมันจะให้เดินเร็วตลอดเลยเหรอมันไม่ได้แค่การเดินเร็วนะลูก แก้วเดินเร็วมากค่ะเคยมีบอกว่าแก้วเดินไวมาก ขนาดผมเป็นผู้ชาย ผมยังเดินไม่เร็วเท่าป้าแก้วเลยนั่นแหละ เป็นสุดเขาเรียกอะไรเป็นเบื้องต้นนะลูกนะว่า เรามีบุคลิกที่พร้อมบุคลิกภาพที่พร้อมจะเติบโตหรือเปล่าเรามีบุคลิกภาพที่มั่นใจหรือเปล่าเรามีภาษากาย ที่มั่นใจหรือเปล่า ภาษากายที่มั่นใจคืออะไรอกตั้งตั้ง หน้ายิ้มยิ้มเคยเห็นคนประสบความสำเร็จคนไหนที่หน้างอคอหักมีไหมลูก แอะก็เดินเร็วค่ะเยี่ยมใครเดินช้าบ้าง ฝึกตัวเองให้กระฉับกระเฉงพอเรารู้สึกเรามั่นใจแล้วกระฉับกระเฉงเราจะเดินเร็วอัตโนมัติใช่ปะจริงค่ะพูดหน้ากระจกทุกวันมั่นใจขึ้นเห็นไหมสูตรนี้นะบอกเลยว่าครูใช้มาตั้งแต่เจอครูซีตาค่ะกดแรงดูดกดตะวันครูไม่เคยเดินช้าอีกเลย ครูมั่นใจมากไม่เคยเป็นคนที่แบบหงออีกเลยไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองตัวเล็กตัวน้อยอีกเลยแต่รู้สึกว่าฉันเก่งอ่ะฉันเจ๋งอ่ะฉันแจ๋วฉันทรงพลัง ฉันทำอะไรทันฉันทำได้หมดฉันมั่นใจ ทำอกตั้งๆไม่ต้องขนาดนี้นะไม่ต้องเอานมยื่นใส่หน้าเขาโอเคนะคะแต่อกตั้งหมายความว่า มันไม่ห่อตัวแบบนี้ลูก มันไม่ห่อตัวแบบเนี้ยใครที่เดินหลังงองออ่ะหนูต้องรู้ตัวตลอดเวลาว่าฉันเป็นคนทรงพลังหนูจะยืดออกมาอัตโนมัติ มั่นใจในตัวเองภาษาเขาเรียกภาษากายหน้าต้องเป็นยังไงลูกยิ้ม ในยิ้มสิคะลูกยิ้มแบบมั่นใจยิ้มแบบว่าคนแม่งมีเงินในบัญชีพันล้านยิ้มไงลูก ยิ้มยังต้องฝึกเหรอคะครูจริงค่ะ ครูพี่ตุ้มต้องฝึกยิ้มมาก่อนหน้าบูดมาก คนประสบความสำเร็จคนไหนหน้าบูดมันไม่ค่อยมีหรอกลูก มันต้องฝึกนะครูสีตาทำไมยิ้มแบบนี้ ครูบอกว่าที่หนึ่งครูยิ้มแบบนี้เพราะเมื่อก่อนครูหน้าบูดครูก็ได้ยินครูสีตาแบบนี้เฮ้ยครูต้องฝึกยิ้ม คนยิ้มอาจจะทำให้คนอยากเข้าใกล้จริงอะคนอยากเข้าหาจริงปะ เขาเรียกอะไรเป็นเจ้าของโรงงานหน้าบูด ใครจะอยากทักครูพี่ตุ้มวะจริงอะ <laughs> โอ้ยไม่น่าคบหาเลยอะไรเงี้ยฝึกยิ้มบ่อยๆฝึกยิ้มตอนไหนคะไม่รู้ว่าครูฝึกได้ทุกตอนนะลูก ไลฟ์สดครูก็ฝึกยิ้มได้ไหนยิ้มทุกคนยิ้มสิลูกยิ้มแบบว่าเงินในบัญชีมีพันล้านยิ้มไงคะ <laughs> รู้สึกว่ากูไม่โคตรรวยหาเอ้ยอะไรเงี้ย ครูทำไมต้องมีหาเอ้ยบอกว่าเหมือนกัน <laughs> เป็นคำสบถลูกยิ้มสิคะลูกทุกคนยิ้มค่ะ <laughs> ยิ้มยังไงให้มันสวยและหล่อที่สุด หนูรู้ไหมว่าแค่หนูยิ้มอะ ไม่ว่าหนูจะหน้าตาอย่างไรหน้าตาหนูไม่ได้ดีนี่ไม่สนไม่เกี่ยวขอเพียงแค่เห็นไหมคะ88จากวัน confirm ภาษากายที่ยอดเยี่ยมคือยิ้มยิ้มสู้ไว้ก่อนฝึกยิ้มบ่อยๆค่ะหนูจะกลายเป็นคนยิ้มง่ายยิ้มเก่งบุคลิกภาพในการยิ้มง่ายยิ้มเก่งเขาเรียกว่าเป็นภาษากายของเศรษฐีนะ เป็นภาษากายของคนที่จะประสบความสำเร็จนะลูกยิ้มบ่อยๆยิ้มเก่งๆฝึกยิ้มค่ะยิ้มด้วยความจริงใจตอนแรกอาจจะดูฝืนๆแต่ฝึกไปฝึกมาเดี๋ยวมันกลายเป็นตัวหนูเองเมื่อก่อนครูพี่ตุ้มนั่งดูไลฟ์ตัวเองโห ทั้งไลฟ์กูไม่ยิ้มเลยว่าอีจอยคนดูแม่งเครียดเครียดเครียดจริงอะแต่พอบอกตัวเองว่าเฮ้ยกูฝึกยิ้ม ไปมาคุยไปคุยมาไม่มีสาเหตุลูกครูก็เอาแบบครูสีตาแหละฝึกยิ้มภาษากายนะหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเสียงค่ะ พูดทรงพลังฝึกได้ไหมลูกได้เหมือนกันยิ่งพวกเราเป็นพวกสร้างตัวตนอ่ะฝึกได้ง่ายเลยนะคะสร้างตัวตนฝึกง่ายฝึกได้ง่ายเลยก็คือฝึกออกเสียงให้ทรงพลัง เวลาครูใช้คำว่าลอลิงลอลิงรอเรือครูอะไรอย่างเงี้ยครูก็รู้สึกนะกูไม่ใช่นักอ่านข่าวกูมาไลฟ์สดกูเป็นแม่ค้าออนไลน์กูเป็นครูกฏจักรวาลแต่ในที่นั้นเราก็ต้องมีการฝึกเหมือนกันลูกในการออกเสียงให้ทรงพลังจริงไหม ภาษากายยิ้ม ออกเสียงให้ทรงพลังเสียงที่ทรงพลังนี่มันจะออกมาจากเขาเรียกอะไร inner ข้างใน มันออกมาจากภาษากายที่มันผสมผสานจนกลายเป็นแบบภาษากายที่มันยอดเยี่ยมเสียงมันก็จะออกมาแบบทรงพลัง หนูเคยได้ยินคนแบบพี่คะอย่างนี้ไหม หนูว่ามันจะสำเร็จไหมพี่คะช่วยหนูหน่อย พี่คะหนูทำถูกปะคะเนี่ยไม่สำเร็จ ลองพูดแบบเสียงดังฟังชัดสิลูกอันนี้มันมาด้วยกันนะเสียงดังฟังชัดอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งอ่ะ รู้สึกมั่นใจในตัวเองเดินเร็วชับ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 ลอง ภาษากายสำคัญมากค่ะไม่งั้นแอนโทนีโรบินเขาไม่บอกว่ามึงเดินมา10คนเนี่ยเขารู้เลยว่าคนไหนกำลังจะประสบความสำเร็จจริงไหมจริงคะ อ๋อเสียงดังมากค่ะครูแต่อย่าดังแบบว่าแปดบ้านจนเขาเอารองเท้ามาปานะลูกนะ <laughs> ดังในที่นี้หมายความว่าไม่แบบ พี่ค่ะอยู่ในลำคอมึงพูดกับใครอ่ะ นี่เอานี่มาให้หนูหน่อยดูแบบไม่ทรงพลังอะลูกมันแบบดูไม่เกิดอะเปิ้นว่าห้องไต่ยากเข้าใจเหรอ พ่อสีไตไตเปิ้นเขาว่าบโอ๊ตไตเฮ้ยอะภาษาเหนือนะลูกนะ มึงนี่สีบโอ๊ตไตเฮ้ยอะครูขอสามารถครูเขาเรียกอะไร ครูขอโทษนะลูกพูดภาษาเหนือเพราะว่ามันนึกภาษากลางไม่ออกแบบมึงดูไม่แข็งแรงอะอีจอยมึงดูอ่อนปวกเปียกมึงเข้าใจไหมเนี่ยนี่คือภาษากายของคนที่แบบไม่สำเร็จดูอ่อนปวกเปียกดูเสียงงองแงงน้องแงงน้องแกะแงะแงะแงะงองแงงแงงลำใหญ่ ฝึก อกไผ่ไหลผึ่งหน้าตึงคอตั้งเสียงดังฟังชัดโอเคไหมคะเวลาพูดด้วยความมั่นใจพร้อมกับมีภาษากาย ภาษากายเนี่ยครูหนูจะต้องเอามือตรงไหนเหรอคะหนูไลฟ์สดเนี่ยหนูจะต้องฝึกภาษากายหนูต้องเอามือหนูไปไว้ตรงไหนไม่รู้จะไว้ตรงไหนไว้ตรงหน้าผากมึงมั้งลูก หรือไว้ตรงหัวมึงลูก เขาเรียกว่าฝึก เอาแบบธรรมชาติเวลาหนูจะพูดนะลูก ครูพี่ตุ้มไปดูไลฟ์ตัวเองทำไมมึงชอบทำมือแบบนี้วะพี่ตุ้ม แบบมึงยิ่งใหญ่อะไรนักหนาของมึงวะแต่มันออกไปโดยธรรมชาติอะลูกมันจะดูแบบ ไม่ขัดตามันจะดูแบบว่ามันรื่นไหลอะมันจะดูแบบเป็นธรรมชาติมันจะออกอัตโนมัติอะลูกมันจะดูแบบกูจะมือกูไว้ไหนดีวะเนี่ยอีจอยเอาซุกเข้านี่ได้ปะหรือไว้ไหนดีวะอะไรเงี้ยมันจะไม่เป็นแบบนี้เพราะ มันดูเป็นธรรมชาติ มันดูเนียนเนียนเหมือนครูแบบพูดคำว่าเนียนเนียนครูก็จะมือไปแบบนี้ครูหนูฝึกได้ยังไงคะ บอกไปเลยว่า inner ข้างในไม่ต้องไปคิดว่ากูจะเอามือกูไว้ไหนวะไอ้จอยไว้นี่หรือไว้นี่เรียบร้อยหรือยังไงดีไม่ต้องคิด inner ข้างในหนูบอกหนูเองเมื่อไหร่ที่หนูมั่นใจนะ เขาจะบอกหนูเองว่าหนูต้องเอามือไปทางไหนผายมือไปทางไหนวะเวลาเดินยืนอยู่บนเวทีเวลาแบบไปอยู่บนเวทีหลายๆคนหนูต้องทำมือยังไงวะ ไม่ต้องบอกไม่มีใครสอนครูพี่ตุ้มนะ มันทำเองลูกเพราะอะไรคะ inner ข้างในมันมั่นใจ get ไหมลูก get ไหมคะ ถ้าเรายิ่งมั่นใจอ่ะมันจะออกไปอัตโนมัติแล้วภาษากายของเราภาษามือภาษาไม้ภาษาท่าทางตาอารมณ์ความรู้สึกสายตาแววตาของเรามันจะออกมาเป็นตัวเราอ่ะลูกครูชอบทำแบบนี้เอ้าก็ตัวครูเป็นแบบนี้จริงไหม ครูเป็นอาจารย์เฉลิมใจภาคผู้หญิงเหรอคะอะไรอย่างนี้ ดูยิ่งใหญ่อลังการแต่ว่าฝึกให้มันดูเป็นธรรมชาติที่สำคัญที่สุดเลยเวลาครูนั่งไลฟ์สดหนูเห็นครูนั่งแบบนี้ไหมลูก ครูมึงไปหลับก่อนไหมครูพี่ตุ้มกูว่ามึงไปหลับก่อนก่อนที่มึงจะขายมึงจะสอนคนอื่นมึงไปหลับก่อนปะมึงดูไม่มีพลังไม่มี energy ใครมานั่งแบบนั้นวะไม่ได้ เวลานั่งนั่งครึ่งตูดลูกนี่ต้องมาฝึกบุคลิกภาพกันใช่ไหม <laughs> มึงอย่าไปนั่งอิงอย่างนี้ไม่ไหวลูก มึงต้องนั่งครึ่งตูดแล้วก็ทำไมคะอกผายไหล่ผึ่งหน้าตึงคอตั้งเวลาเราแบบอย่างเงี้ยนี่ถ้าเป็นไปได้ครูจะยืนไลฟ์นะ แต่ว่าครูไม่รู้จะเอาโซฟาครูไปไว้ไหน <laughs> บางทีครูก็เมื่อยเหมือนกัน โอเคไหมลูกอ่ะข้อต่อไปนะคะนอกจาก บุคลิกภาษากายแล้วเราฝึกได้ใช่ไหมลูกฝึกความมั่นใจเหมือนที่ครูบอกว่าให้พลังตัวเองในตอนตั้งแต่เช้าใช่ไหมนอกจากนั้นก็มีการฝึกภาษากายให้เป็นภาษากายทรงพลังถูกต้องไหมค่ะ คุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จข้อต่อไปอยากรู้หรือยัง ว่าหนูเข้าข่ายหรือยังครูที่จะเป็นคนประสบความสำเร็จรู้แล้วนะว่าอันแรกภาษากายที่ทรงพลังข้อ2ถามตัวเองสิลูกอีล่ามึงเป็นนักเรียนรู้ก่อนกี่โมงเลยลุยหลาน35 ข้าม 10 นาทีปะบดีมาเหมินถามตัวเองสิลูก ว่าหนูเป็นนักเรียนรู้หรือเปล่า ขี้เกียจเรียนครูว่า100คน100 111จักรวาล confirm 98โอ้โหแม่งมาเรื่อยๆเลยนะคะ หนูเป็นนักเรียนรู้หรือเปล่า นักเรียนรู้คืออะไรครูพวกหนูนี่ไงลูก มาฟังครูพี่ตุ้มเพราะรู้ว่านั่งฟังครูแล้วได้อะไรได้พลังใจครูหนูได้ วิชากฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตครูหนูได้พัฒนาตัวเองครูหนูทั้งหมด111คนในที่นี้ หนูกำลังทำไมโลก มีนะคะบุคลิกของเศรษฐีละเขาเรียกอะไรเข้าขั้นการเป็นเศรษฐีละ เพราะเป็นนักเรียนรู้ค่ะไม่มีเศรษฐีคนไหนไม่เป็นนักเรียนรู้นะลูกเราต้องเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ เรียนรู้อะไรได้บ้างคะ เข้าสนามแม่เหล็กเรียนกับครูบาอาจารย์ที่เรียนกับไอดอลที่เราคิดว่าเอ้ยเขานำเราได้เป็นไอดอลที่เราคิดว่าคนนี้แหละของจริงคนนี้แหละตัวจริงนำเราให้ไปประสบความสำเร็จได้นักเรียนรู้อะไรอีกคะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองหนังสือในโลกนี้เยอะไหมลูก ไม่ใช่หนังสือก็อาจจะเป็นหนังสือเสียงได้ไหมคะของคนที่ประสบความสำเร็จระดับโลกครูพี่ตุ้มจะบอกว่าครูพี่ตุ้มเป็นนักเรียนรู้อันดับหนึ่งค่ะ ครูพี่ตุ้มเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการเรียนรู้อันดับหนึ่งค่ะ ทุกคนเป็นนักเรียนรู้ไหมคะ พัฒนาตัวเองและเรียนรู้ตลอดเวลาไม่ถอยหลังเข้าคลองหนูเคยเห็นคนที่แบบใช้ชีวิตไปวันๆไหมลูกกูเก่งละกูแม่งเจ๋งแล้วว่ะ อวดรู้เลี่ยมสุมาตัวไม่ได้ว่าอภัยนะเลี่ยมไปหมดทุกเรื่องถามว่ามึงปลดหนี้หรือยังยัง แล้วมึงไปเฮียนอย่างพ่อวันๆเนี่ยกูก็ไปยาการเลิกงานแล้วกูก็ซ้อเหล้ากินผู้ชาย แล้วกูก็สังสรรค์กับอันเพื่อนๆแล้วกูก็เข้านอนแล้วพวกกูก็ตื่นไปยาการวันหยุดกูก็ไปจอมป่า ฮู้จักจอมป่าก่อน แล้วถามว่าชีวิตมันจะพัฒนายังไงวะลูกเขาเอาเวลาไปทำอะไรหนูสังเกตไหม เมื่อก่อนครูพี่ตุ้มก็เป็นคนเขาเรียกอะไรไม่ได้เป็นคนแบบนี้แต่ว่าครูพี่ตุ้มเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตแต่ว่าเราดันไม่รู้นะว่าเราไม่รู้อะไรเราไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดนะคะแต่พอเราเป็นนักเรียนรู้บวกกับเรารู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดเราสำเร็จเร็วเลยนะคะแต่บางคนอ่ะไม่ได้เป็นนักเรียนรู้แถมไม่รู้กฎจักรวาลกฎแรงดูดถอยหลังเข้าคลองนะลูกนะบอกตัวเองว่ากูเก่งแล้วกูไม่ยอมฟังเสียงใครกูไม่เรียนรู้กับใครทั้งนั้นกูเก่งแล้ว มึงเก่งแต่มึงก็ปลดหนี้แหละมึงก็รวยแหละมึงก็มีชีวิตที่ดีมึงก็เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่แล้วไม่เห็นทำได้เลยแต่บอกว่ากูจังเลยอันนี้ครูพี่ตุ้มว่าใครไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ากูจังเลยว่ากูทำแบบนั้นก็ไม่ถูกกูทำแบบนี้ก็ไม่ถูกแล้วมึงทำอะไรบ้างเนี่ยมึงมีหน้าที่ตำหนิคนอื่นเหรอ ว่ะจริง จริงค่ะ จงเป็นนักเรียนรู้ค่ะคนไหนที่ไม่เป็นนักเรียนรู้หยุดอยู่กับพี่แปลว่าหนูกำลังถอยหลังเข้าคลองแล้วค่ะเพราะคนอื่นเขาจะวิ่งแซงหนูไปค่ะจวง จอยขาหนูอยู่กับพี่ใช่ไหมคะคนอื่นเขาวิ่งแซงหนูไปหนูอยู่กับที่แปลว่าหนูกำลังถอยหลังแล้วลูกเขาไปนู่นแล้วจอยขามึงไม่วิ่งไปหน่อยเหรอไม่พัฒนาตัวเองเลยลูก ไม่เข้าสนามแม่เหล็กไม่รักการเรียนรู้ไม่พัฒนาตัวเองไม่เรียนกับคนสำเร็จ ตายตกคลองครูจะบอกให้เศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะบิลเกตหรือแม้กระทั่งวอร์เรนบัฟเฟตโอ้เขาอ่านหนังสือเยอะมากจริงไหมจริงคะ โอ้วันหนึ่งอ่านหนังสือวันละ 3-4 ชั่วโมงเรายังอ่านได้ไม่เท่าเขาเลยเพราะเขาบอกว่าการเรียนรู้สำคัญที่สุดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตค่ะ ดังนั้นจงเป็นนักเรียนรู้นะคะให้หนัก ตลอดชีวิต ถ้าครูรวยแล้วครูก็ไม่หยุดเป็นนักเรียนรู้ครูรู้สึกว่าครูตื่นเต้นในการได้เรียนรู้อะไรบางอย่างที่มันแบบสมมติครูไปอ่านหนังสือแบบคัมภีร์สมใจนึกนะครูจะตื่นเต้นลูกครูจะรู้สึกแบบหุยอะไรเนี่ยมันดูมีความลึกลับยังไงไม่รู้ทำไมฉันตื่นเต้นอย่างนี้เนี่ยอ่ะอ่าน The Power ไหนใครอ่าน The Power จบ The Power จบแล้ว เดี๋ยวเราจะเลยเวลาพี่พินนะลูก ครูรู้สึกว่าหูรู้สึกอ่านแล้วมันหัวใจพองฟูมันมีความสุขจังเลยโอ้ฉันรักทุกสรรพสิ่งรักจังเลยรักมากขอบคุณมากรักนะขอบคุณนะรู้สึกมีความสุขอุ้ยหนังสือแบบนี้ก็มีครูจะตื่นเต้นค่ะ กับการเรียนรู้อะไรใหม่ๆของครูครูอ่านเล่มนี้จบครูจะไปแสวงหาอ่านเล่มใหม่แล้วครูก็ตื่นเต้นกับการอ่านหนังสือค่ะและบทเรียนในหนังสือของคนประสบความสำเร็จที่บอกครูโอเคไหมคะข้อต่อไปลูกไปไวๆนะคะ คนประสบความสำเร็จ เขาเก่งในการบริหารเงินบริหารงานบริหารคน เอาใหม่นะ คนลักษณะของคนประสบความสำเร็จเขาจะไม่ได้ทำงานคนเดียว แต่เขาจะมีทีม เขาจะให้ความสำคัญกับคำว่าทีมลูก เขาจะไม่บอกว่าครูเก่งคนเดียว เขาจะเป็นนักบริหารคน เขาจะรู้ว่า put the right man into the right job งานนี้นะคะเหมาะสำหรับใคร เขาจะรู้จักการพูดเพื่อให้คนเข้ากันได้ ไม่ใช่พูดเพื่อให้คนแตกหักบริหารคนนะ เขาจะรู้ว่าเขาจะทำใช้เงินของเขาให้คนทำงานให้เขาได้อย่างไร เขาจะบอกตัวเองว่ากูก็ไม่ได้เก่งทุกอย่าง แต่กูแม่งจะใช้เงินให้ทำงาน กูจะใช้คนนี่แหละให้ทำงาน และเขาก็ให้เกียรติคนที่ทำงานให้เขาค่ะ เขาจะเป็นนักบริหารเงิน นักบริหารคน นักบริหารเงิน และนักบริหารงานค่ะ เขาจะไม่ได้ทำทุกอย่างค่ะ เหนื่อยคนเดียว เอาตังเข้ากระเป๋าคนเดียว ตายลูก แม่โสภาใช้คำว่าน้ำมันไหลเข้าต๊องนักเราไปต๊องมันจะแตกต้ม ทันไหม มันไหลเข้านักลงไปต๊องมันจะแตกต้ม เพราะฉะนั้นต้องแบ่งลูก ต้องเขาเรียกอะไร รู้จักบริหารคน รู้จักค่ะ สร้างทีมบริหารทีม รู้จักว่าเราจะพูดกับทีมอย่างไร ครูพี่ตุ้มพูดกับทีมเก่งมาก ทีมครูพี่ตุ้มรักครูพี่ตุ้มทุกคนค่ะ เพราะครูพี่ตุ้มเป็นนักบริหารคน ชมเชียร์เขาคนนี้เก่งอะไร คนนี้เก่งอะไร คนนี้เก่งอะไร บริหารคน บริหารงาน เอ้า กูแม่งไปทำคนเดียวหมดไม่ได้ อ่ะ ต้องมีเลขา เลขาไม่ได้มีคนเดียว เพราะมึงแม่งมีผู้ช่วยเลขาอีก มีน้องธุรการไม่พอ มี เขาเรียกพนักงานผู้ช่วยธุรการอีก โอ้โห เยอะแยะ เพราะมันไม่ไหว มี เขาเรียกอะไร มีเจ้าของโรงงาน มีผู้จัดการโรงงาน ก็ต้องมีผู้ช่วยผู้จัดการอีกจริงปะ มีหัวหน้าแผนกอีก ไม่งั้นกูก็ทำคนเดียว กูก็ตายสิวะ ธุรกิจกูจะเติบโตได้อย่างไร ดังนั้นเช็คตัวเองว่าหนูเข้าใกล้การประสบความสำเร็จ หนูมีนิสัยของคนประสบความสำเร็จหรือยัง ด้วยเมื่อกี้บริหารคนเป็นยัง บริหารงานเป็นยัง บริหารเงินเป็นหรือยังนะคะ บริหารทีมเป็นหรือยัง ถ้าเรารู้จักจัดการทั้ง3สิ่งนี้ แสดงว่าหนูเป็นคนหนึ่งที่เข้าใกล้ความสำเร็จ โอเค ข้อสุดท้ายลูก คนประสบความสำเร็จ เขาจะเป็นนักมองหาโอกาส โอกาสมีอยู่ทุกที่ลูก แต่ใครล่ะจะมองเห็น โอ้ยโควิดมา แต่คนนักมองเห็นโอกาสเขาบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละ เขาเรียกอะไร โอกาสที่กูจะได้ทำอะไรบางอย่างที่เป็นการสร้างชีวิตใหม่กู เขาบอกว่าเฮ้ยแย่แล้วเศรษฐกิจมา เศรษฐกิจไม่ดี เฮ้ยแต่กูว่ากูมีชะตาขาขึ้น ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไง ชะตากูก็ขาขึ้นอยู่ดี เขาจะมองหาโอกาสว่า เฮ้ย ระหว่างที่โควิดมากูทำอะไรได้บ้างวะ กูตกงานนะคะ โดนปลดออกจากที่ทำงาน กูจะทำอะไรได้บ้างวะ ถามตัวเองลูก เฮ้ย กูทำแบบนี้ได้ไหม เฮ้ย เขาขายอาหารแบบแก๊ปได้ไหม อะไรที่มันต้องเข้าสู่ไม่ต่อต้าน บางคนบอกว่า เฮ้ย แก๊ปอะให้เขาเรียกหักเปอร์เซ็นต์เยอะ กูเหลือกำไรนิดเดียว ไปตัดโอกาสตัวเองว่า เอ้า กูไม่เอา เอ้า มันไม่ได้มีแต่แก๊ปนี่หว่า จริงปะ มีฟู้ดแพนด้า มีแบบ delivery ถึงบ้าน มึงจะทำเองก็ได้ มึงเปิดโอกาสให้ตัวเองหรือเปล่า หรือมึงปิดโอกาสให้ตัวเอง มองหาแต่อุปสรรคล่ะ ไม่มองเห็นอะไม่มองหาโอกาส คนที่นะคะจะประสบความสำเร็จหรือเข้าใกล้ความสำเร็จต้องมองหาโอกาสเป็นลูก ดังนั้นถามตัวเองสิลูกว่าหนูมองหาโอกาสเป็นหรือเปล่า เช็ค4ข้อนี้นะลูก1เช็คภาษากายของตัวเอง ว่าฉันมีภาษากายแบบคนประสบความสำเร็จหรือยัง2นะคะเช็คตัวเองว่าเป็นนักเรียนรู้หรือเปล่า3เช็คตัวเองว่าฉันคือนักบริหารคนบริหารเงินบริหารงานยอดเยี่ยมหรือเปล่า อย่าลืมข้อ3นี่นักบริหารเงินนี่ต้องแบ่งเงินเป็นจิกจาด้วยนะและข้อ4ค่ะเช็คตัวเองว่าฉันเป็นนักมองหาอุปสรรคมองหาปัญหาหรือเป็นนักมองหาโอกาสโอเคไหมคะถ้าหนูรู้สึกว่าเฮ้ย3ข้อเนี่ยหนูผ่านครูแสดงความยินดีด้วยลูก หนูทุกคนกำลังเข้าใกล้ความสำเร็จแล้วลูก หนูทุกคนกำลังจะเป็นบุคคลหนึ่งบุคคลคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จแล้วลูกรอพบความประสบความสำเร็จหนูได้เลยเพราะนั่นคือบุคลิกภาพนั่นคือลักษณะของคนที่จะประสบความสำเร็จโอเคไหมคะ ครูต้องไปแล้วนะลูกวันนี้ครูมาเร็วเข็มเร็วคงเป็นไลฟ์ที่ครูไลฟ์สั้นที่สุดนะลูกไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะเพราะว่าครูพี่พินมารอแล้วนะคะเดี๋ยวครูต้องไปดูลูกในกลุ่มปิดนะลูกนะไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้วันนี้ขออนุญาตไม่นั่งสมาธินะลูกนะไปนั่งบ้านใครบ้านมันโอเคค่ะโอเคไหมคะนั่งสมาธินะคะขอบคุณทุกสรรพสิ่งก่อนนอนยกจิตยกใจของเราให้ฟูฟ่องนะลูกก่อนที่เราจะเข้านอนไปครูสอนแล้วนะว่าหลับอย่างไรให้รวย ใช้วิธีนี้นะคะในการทำให้พวกเรามั่งคั่งร่ำรวยอย่างถาวรกันทุกคนวันนี้ครูพี่ตุ้มไปแล้ว สวัสดีค่ะ ไปเจอกันในกลุ่มปิดค่ะทุกคนค่ะ Love you ค่ะ